สวัสดีครับพี่น้องประชาชนเจอกันอีกแล้ว ช่างใหญ่จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ยังไม่รู้เลย ขอสัมภาษณ์แล้วก็หาข้อมูลวิเคราะห์ เส้นผมนะครับก่อนลงน้ำ ลงน้ำเสร็จแล้วก็มาคุยกับลูกค้าต่อวันนี้ลูกค้าอยากได้ทรงอะไรครับตั้งโจทย์มาเลย
ไม่รู้เหมือนกันตรงไหนก็ได้ที่สวยอ่ะ
ตรงไหนก็ได้ที่สวย ทีนี้เราก็ต้องมาคิดว่า
<laughs>
ลูกค้าจะเอาสั้นกลางยาว ต้องคุยกับเขานะ เอามัดไหมพี่หรือจะว่าตัดลอยคอขึ้นไปเลย
เอามัดค่ะมัดได้
มัดได้ก็ต้องมีเจ็ดนิ้วนะ ความยาวนะครับเจ็ดนิ้วหวีมีความยาวแปดนิ้วนะเจ็ดนิ้วก็อยู่ประมาณนี้ นะครับอยู่ประมาณประมาณ ประมาณนี้นะ นะครับจะตัดปลายตรงเป็นรูปตัว U ตัว V คุยกับลูกค้าเอาหลับตาพี่ ตาไว้ แอลกอฮอล์พ่นฆ่าเชื้อ ผ้าคลุมซอย มาตรการสาธารณสุขแล้วก็ต้องต้องเข้มงวดเคร่งครัดนะ เพราะมันติดจากการสัมผัสนะไอเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากนางแบบชื่ออะไรพี่
ตุ๊ค่ะ
คุณปุ๊
ตุ๊ตุ๊
คุณตู้คุณพี่ตู้อยู่ดาวไหน
อยู่มินบุรีค่ะ
อยู่มินบุรีนะโอเค
ค่ะ
หาเสียพี่ก่อนพี่พี่แสนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ข้างหน้าเนี่ยเอาออกสัก จะสไลด์สั้นขึ้นมาหน่อยไหมสัก ริมฝีปากไหม
ได้ค่ะ
โอเค นะครับ ผมด้านหน้าค่อนข้างจะบางนะ
ค่ะ
ตามที่แอบดูนะครับผมส่วนหน้า นะครับบาง หยิบผมนะครับส่วนหน้ามา หยิบมาเลย หยิบมา แล้วก็วัดระยะ ประมาณริมฝีปากครับ ตัดลักษณะเป็นอะไร มุมฉากขึ้นหรือว่าตัว วี คว่ำนะ ครับนะ เราต้องหาวิธีตัดให้ผมลูกค้าหนาขึ้นนะ หวีผมนะครับลงมา โน้มไปด้านขวาเล็กน้อยนะ หวีผมสี่ห้าองศานะ นะครับ แล้วก็ตัด บิดข้อมือนิดนึงแล้วตัดเลย หักข้อศอกเล็กน้อย เราสไลด์ฝั่งที่ตัวเองไม่ถนัดเสียก่อนก็ได้นะ เก็บรายละเอียดครับ โน้มมา ด้านขวาเล็กน้อยสี่ห้าองศานะ แล้วก็ตัดสไลด์ลงมา ปล่อยลงมา สี่ วัดระยะซ้ายขวาเท่ากัน ด้านข้างห้ามสไลด์บาง ห้ามสั้นนะ ตัดแค่นี้ก็พอ ผมลูกค้าก็จะดูหนาขึ้นครับ ถ้าเราไปยกไล่ layer นะผมลูกค้าจะบางยิ่งกว่านี้ คิดแทนลูกค้าเลยไม่ต้องลูกค้าสั่งนะ ถ้าก็สั่งให้สั้นให้บางก็ค่อยว่ากัน ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามา หาฐานความยาวด้านหลังนะ นะครับ ก็ดึงมาด้านข้าง นะครับ ใกล้ลายอยู่ไหนใกล้ลายอยู่นี่ มา ตัดเราเลย โน้มมาด้านข้าง โน้มมาด้านข้าง โน้มมาด้านข้างแล้วตัด กด แล้วก็ตัด กดแล้วก็ตัดเลย แล้วก็ตัด แล้วก็ตัดเลย หวีลงมา แล้วก็ตัด ชั่ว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  แอบเห็นผมคันลูกค้าดึงเลย ไม่ต้องไปขอเขานะไม่ต้องไปบอกเขา ดึงไปเลยโดยที่ไม่ให้ลูกค้ารู้ตัว นะครับดึงไปเลย มันเกะกะลูกตานะ สับไปปลายให้มันบางใช่ไหม พอได้ความยาวแล้วใช่ไหม ที่เราจะมายก layer ขึ้นนะ ผมจะเอาทุยขึ้นมานิดนึงนะเห็นไหม เห็นผมที่มันคันไหมเนี่ย บริการเสริม ยกขึ้นมานะครับ นะครับทีนี้เราก็จะมาอะไร ยกทุย ทุยไม่ต้องสูงอ่ะสักสี่นิ้วพอ นะครับ ยกขึ้นมา เอาอีกแล้วเจอผมคันอีกแล้ว เส้นที่สามมาดึงเลย
อายจัง
ผมจะตัดผมได้ เอาตัวผมคันลูกค้าออกนะ ยกขึ้นมาใช่ไหม ยกผมเก้าสิบองศานะครับ ครับ ยืนขึ้นดีกว่า ถ้ามันไม่ได้ นะถ้าผมก็อะไร สไลด์ layer ต่ำๆนะ เอามาด้านขวาก่อน สไลด์เลย แบ่งผมเป็นอะไรจีบส้มแบ่งเค้ก นะ ดึงเท่าไหร่ สี่ห้าองศาก็พอ ผมไม่ต้องการให้มันมันฟูนะ ถ้าเรา layer ขึ้นสูงมันจะผมจะฟูนะผมพี่แล้ว เราก็เลยต้อง layer ต่ำนะ สี่ห้าองศาก็พอนะ แล้วก็สไลด์เลย สไลด์ถึงไหนถึงแค่กลางเป็นหัวก็หยุดนะ เพื่อจะให้มันมา connect กับอะไร ผมข้างหน้าที่มันบางเหลือเกินตรงนี้ นะครับแล้วก็อะไร โอ้ดึงไม่ไหวผมคันพี่เส้นที่ห้า ตัดเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็แบ่งผมไป ตั้งฉากขึ้นเลย แค่สี่ห้าองศาใช่ไหมแล้วก็สไลด์ออก สไลด์ด้วยแล้วตัดตรงๆไปด้วย มันจะได้ต้องอะไร layer แล้วก็บางผิว ดึง สไลด์ไป สไลด์ ถึงไหนกลางไปหัวก็หยุดนะ สไลด์ นะความยาวเห็นไหม ก็เท่าที่เรากำหนดไว้ layer ขึ้นมาแค่สี่นิ้วนะ มองไม่เห็นมันมืด หวีเสยมาหลังบ้านนะครับ แล้วก็แบ่งผมฮอตชูจากม้านะ ม้าใหญ่ๆหน่อย เป็นพ่อม้า หวีเข้าหวีออก น้อมผมไปไหนน้อมผมไปด้านหน้า ร้อยสามห้าองศาแล้วสับแซกนะ สไลด์บางหน่อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกสักวงหนึ่ง เพื่อให้ผมมัน connect กัน ยกผมขึ้นอะไรร้อยสามห้าองศา connect กัน หวีผมมาหลังบ้าน ยกผมขึ้นได้หมดเลยผมส่วนด้านซ้ายนะครับ ยกมาเลย โน้มผมมาด้านหลังร้อยสามสิบห้าองศาแล้วสับแซก ไปปลายนะครับเก็บรายละเอียดให้หมดนะ ครับ เปลี่ยนตำแหน่งการยืนนะมายืนด้านซ้ายลูกค้านะ โน้มผมมาด้านหลังครับแล้วก็ตัดปลายออกซิกแซก เราเป่า เป่าผมไม่แห้งประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอแล้วก็มาแต่งทรงนะ ตรงไหนที่มันไม่สวย ไม่เข้ารูปเข้าทรงก็เก็บรายละเอียดนะ ตรงนี้บางแล้วได้แล้ว ตรงนี้หนาใช่ไหม back scissor เบาๆนะครับ back scissor เบาๆ point cutting ด้วย ตรงนี้หนาอีกตรงนี้หนา back scissor back scissor Back scissor back scissor ไป back scissor deep cutting half scissor ให้ปลายบางผิว deep cutting point cutting deep cutting แปลว่าสับให้ลึก point cutting เพราะว่าต้องการให้กรอบทรงมันครบ ให้มันสั้นเข้าไปหน่อย point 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 ตัดเร็วๆอย่าช้าเหมือนโอ่งรถขายโอ่งนะ เร็ว ลูกค้าจะรีบกลับบ้าน จะรีบไปเปิดร้านกาแฟนะ โฆษณาร้านนะพี่
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
อายอายพี่ก็อาย ลูกค้าเยอะอยู่แล้วพี่ก็บอก ซ้ายขวา พอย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  วันนี้อยากได้ได volume หรือว่าไดโค้งไดธรรมชาติหรือไดตรงๆธรรมชาตินะ
เอาธรรมชาติก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวได้เสร็จแล้วเรามาตรวจอีกครั้งหนึ่งนะ มันหนาก็รัวเลย นะครับ ตรวจเช็คผมมันซ่อนอยู่ท้ายทอยหรือเปล่านะตรงเนี้ยเส้นเดียวก็อย่าให้มันเหลือนะยกขึ้นมาตรวจดู วันนี้ขอบคุณนะครับนางแบบคุณพี่อะไรนะลืมแล้ว
โต๊ะค่ะ
คุณพี่ตุ๊มินบุรีนะขอให้ค้าขายเฮงรวยๆลูกค้าเต็มร้าน เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอย่าลืมซื้อลอตเตอรี่ด้วยนะพี่นะ ครับ ก็ขอให้ เดินทางกลับบ้านปลอดภัย ฉีดวัคซีนแล้วขอให้แข็งแรงเหมือนเดิม กลับไปเป็นสิบแปดอีกครั้ง หนานะห้ามซีเซอร์ออกนะ เอา scissor ออกให้มันใกล้เคียงกันให้มันเท่ากันนะ หนาก็หนาเท่ากันบางก็บางเท่ากันนะบริเวณปลายผมนะ ไม่ใช่จุดหนึ่งหนาจุดหนึ่งทึบ จุดหนึ่งบางครับ เป็นช่างเราก็ต้องอะไร เลือกให้ลูกค้า ค่อยๆค่อยๆไป นี่หนาใช่ไหม อืมฮับ scissor ลงไปเลยรัวๆไป นะครับ อยากจะตัดผมกับช่างใหญ่โทรศัพท์จองคิวเข้ามานะจะจู่โจมมานะ ช่างใหญ่มีคิวทุกวันเลย คิวละหนึ่งชั่วโมงนะสิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น ร้านกำเนิดซาลอนตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสอง ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมกทมนะ พยายามบอกทุกคลิปนะครับเนื่องจากพี่น้องประชาชนก็โทรมาทุกวันเลย หกสิบเจ็ดสิบสาย ช่างใหญ่อยู่ที่ไหน ช่างใหญ่พยายามบอกนะครับทุกคลิปเลย แต่ว่าก็มีคลิปที่ไม่ได้บอกอยู่ห้าพันกว่าคลิปนะ ก็เลยต้องโทรศัพท์มาถามกันจ้าละวันเลย ครับยังมีชีวิตอยู่นะยังไม่ตาย นะครับ ปล่อยที่ จับมาเลยสไลด์ ตัวไหนมันยังไม่สวยก็สไลด์เลย สไลด์แบบแห้งๆนี่นะ กรรไกรต้องคมนะถ้าไม่คมจะดึงเลย มันจะดึงทำให้ลูกค้ารู้สึกเจ็บนะ ต้องใช้กรรไกรที่คมมาก คมมากๆนะ ปล่อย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  ความยาวพี่ layer ขึ้นมาแค่สี่นิ้วนะไม่สูงนะ ประมาณนี้ ใส่น้ำมันไหม
ก็ได้ค่ะ
ซิลกี้ไปไป หรือจะใส่แว็กนิดเดียว
แม็กนิดเดียวก็ได้ค่ะ
แว็กนะ
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแว็กนิดเดียว ใส่ไปที่ไหนใส่ที่ปลายผมนะ ให้มันเงาให้มันเหนือตัวเล็กนึง ผมที่บฟูๆก็ดึงๆตรงไหนที่มันฟูๆก็กดๆลงเอา ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่นะขอบคุณครับพี่ บ๊ายบาย